เจ้าของสวนมาถ่ายหน่อยเถอะ ไอ้ฟินเนี่ยมันกิ๊บเลย
อ่ะ
เอามา
ครับคนละมุมเลย
อาจจะเอเจนก็ได้อาจจะเอเจนก็ได้มาเฮียมา
ถ่าย
เจ้าของเจ้าของสวน
เจ้าของสวนมาถ่ายหน่อย
ครับมุมซ้ายมุมขวา
เดี๋ยวไปเอาบอลก่อน
อ๋อนะฮะ
เอาไปเอาบอลก่อน
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ไอ้สิริมงคลพี่อ่ะโฆษณาหน่อยเถอะสวยจังเลย
ไปเอาบอลก่อน เนาะ
อ่ะ ก็หนูถือต้นนี้แล้วไงเนี่ยเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยโอ้โห เนี่ยเย็บเปลี่ยนได้หนู
ต้นไหนก็ได้เนี่ย เนี่ย
เอาต้นไหนดีอ่ะ
ถือไม่ถือสองต้นก็ได้
โอ้โห
ลูกไม้ทั้งนั้นนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
สวยมาก
อันนี้เหมือนไก่นั่นเนาะไก่
ลูกลูกไก่ตัวงาม
ใช่เหมือนไก่ตัวงาม
มาเอามาเอาให้เต็มจัดเต็มอ่ะ
สวยงาม ไปช่วย
เอาเถอะ
อ้อสองต้นเลยน่ารักจริงๆนะพี่ครับ
เออสวยเนาะป้าพินเนาะ
และอย่างที่ยายพินทำโฆษณาแล้วถ้าไม่แน่จริงยายพินบอกแล้วไม่โฆษณาถ้าสวนไหนไม่ ไม่ถูกใจเราอ่ะ
แต่ไม่ต้อนรับเรา
ไม่ต้อนรับเราหรือว่าจะ
ไม่แบ่งความรวยให้เรา
เออ
ส
เนี่ย
สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมาชมสวนบอนสี ชื่อว่าขวัญใจบอนสีนะคะที่ไซม้าจังหวัดนนทบุรี
แต่แต่เยอะนี่คือร้อยสองร้อยต้นอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้มีอะไรบ้างเฮีย
รู้ดีใจนี้ออกดอกแล้ว
พี่พี่พี่ต้อย
ฮะ
พี่ต้อยจะเริ่มต้น
พี่มันเป็นบอลกาบพี่สังเกต
อ่าอันนี้บอลกะ
นี่ไงฮะข้างล่างมีกาบนะ
อืม
บอลกาบ
หลงไหลบอนสีแล้วนะทีนี้ทุกคน เนี่ยสวยมาก
โอ้มันอะไรกันละเนี่ย
เลี้ยงได้สวยนะ เนี่ยทุกคน พวกเราไม่ต้องไปทำตู้ใหญ่นะคะ
ของเห็นแล้วขโมยกลับบ้านแต่เช้า
ในตู้ขนาดนี้ใส่ได้กี่ต้นนี่น่ารักน่ารักเลยเนาะเจ๊เอเนาะ
อันนี้มันชื่ออะไรกัน
ครับ
ทำ
ละเนี่ยไม่อยากจับต้นเลยขอดูชื่อหน่อยเถอะทำไมสวยขนาดเนี้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบประมาณสิบสองสิบสามต้น
โอ้มันนีล้อมเพชร
สี่สี่สิบหกต้นเนี่ย
ครับ
เม็ดคุณเม็ดนะทุกคนเนี่ยพี่พรกะด้วยสายตา เม็ดคุณเม็ด แล้วทีนี้เรายกระดับขึ้นมาเราไม่ต้องไปทำต่ำ เพราะว่าเราจะได้ก้มก้มต่ำเนาะ
ครับ
ถ้าอยู่ตรงนี้มันระดับสายตาเราไม่ได้ก้มเยอะ
ไม่ปวดหลังครับเพราะว่า
ค่ะ เพราะว่าเราต้องอยู่กับเขาทั้งวันทั้งคืน
ไม่ต้องก้มเราก็ดูได้สบายเลยฮะอย่างเงี้ยเราก็เท้าเนี่ยแขนเท้าแขนดูอย่างเงี้ย
อืม เนี่ยใช่ไหม
ครับอืม
อ่า
ไม่ต้องก้ม
ใช่ครับ
แต่ถ้าหากว่าก้มหลังหลังปวดแล้วเรายิ่งเราทำเป็นอาชีพอะแล้วสุดท้ายเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
มันหลังมันจะแย่
ครับ
นั่นแหละเราก็ต้องทำอย่างนี้
อืม อืม
นั่นแหละแล้วข้างล่างเนี่ยเราไม่อยากให้ลูกค้าเดินเฉอะแฉะ
อืม
เนี่ย
ก็เลยต้องยก
ยกพื้นขึ้นมาอืม
เป็นพื้นอย่างนี้ไปเลยใช่
โอ้โหเตะคละเทวี
ข้างล่างก็มีนะเพื่อผมก็เก็บไว้ทำดอกทำอะไร
ผมเห็นเปรียบเลยครับ
ใช่ครับ
ฝังเงินฝังทองไว้ใต้ถุน
ไปเออ
บ้านเนาะ
ต้นไม้ไม่ใช่ทรัพย์สินแต่ขายกินได้ทุกวัน
ไปไป ไปดูที่บ้านน้องสาวบ้างก็ได้นะไปไหมล่ะ
ใช่ไหม ฮะ ไป
อ่ะไปไปดู
ไป
ไปดูดิ
ครับ
ถ้าเขาไม่กัดก็จะเป็นอย่างนี้
ข้างล่างเขาก็มีเยอะเลยเปิดเนี่ย
บอนนี่สวยมากเลยนะทุกคน
สวยมาก
อันนี้อะไรนะป้าบิน
ไหนอินนารีไอนารานพรัตน์
ดารานพรัตน์
แล้วอะไรทำให้ให้กัดสี
อ๋อดารานพรัตน์นี่นี่รักเอ่ย
แสงเหรอแสงหรือว่าดิน
อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ปุ๋ยอะไร
ไม่ใช่เป็นสายพันธุ์
อ๋อสายพันธุ์เขากัดสีดีอยู่ที่สายพันธุ์เหรอครับ
สวยมาก
ใช่
อ๋อผมนึกว่าเป็นดินกับ
เนี่ยอีนี่เตรียมผ่าชุดนี้ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ออกดอก
ไหน
อันนี้อะไรนี่ครับ
อุ้ยอันนี้ออกดอกเบ้อเร่อเลยพี่อะไรเนี่ย
อ่าเนี่ยลูกไม้เหมือนกัน
โอ้โหลูกไม้เป็นสีนี้ด้วย
ดอกใหญ่มากเลย
สวยไหมดูใบมาดิ
ใช่ก็จะหมกสวยจังเลย
คิดว่ามาจากใบมะขามอะไรกัดสีอะไรไม่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยวเท่าไร
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
อ๋อ
ไม่เกี่ยวเท่าไร
ปุ๋ยไส้เดือนขี้ไส้เดือนมูลไส้เดือนแต่ว่าเป็นน้ำ
ยายพรเพลินละ หลงไหลแล้วทุกคน
ก็น้ำไส้เดือน
เขาเรียกน้ำที่เขาเรียกน้ำเยี่ยวไส้เดือนน่ะ
อ๋อแล้วเราไปเอาที่ไหนยังไง
เขามีขาย
อ๋อ
น้ำเยี่ยวไส้เดือน
น้ำอ๋อ
มีขาย
โอ้แล้ว
อ่ะไส้เดือนก็มีน้ำเยี่ยวนะมัน
ดีดีกว่ามูลไส้เดือนอีกเหรอ
บนไส้เดือนบางทีอาจจะมีไข่ติดมาแล้วมันมาเป็นเป็นตัวไส้เดือนแล้วมันก็จะมาชอนชัยรากไม้เราเปล่าเราก็ไม่รู้
จอนชัยอ๋อ
น่ะ
ได้ความรู้
ไม่ไม่ดีอีกนะมันเออ
จริงๆจริงๆบุญไส้เดือนเนี่ยเขาต้องกำจัดเอาไปทำให้มันไข่ไม่ไม่งอก
ให้มันร้อนก่อนให้ไข่มันตายก่อน
ให้ ให้ไข่มันตายให้ตัวมันตายก่อน
และอีนี้เก้าทับนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
อืม
พี่
มาคู่กับนพเก้าพอดีเนี่ยนะ
พี่ อ๋อและอีนี้ไอ้นี่ไอ้
ชินบัญชร
ชินบัญชร
ไหนไหนพระพินชินพัฒนามาชน
วันนั้นหนูได้พี่ให้หนูไปต้นแล้วใครเขาบอกไม่ใช่ชินบัญชรมันเป็นอะไรนะหนูก็ยังใส่ไว้ในตู้อยู่
ใช่บ้าอย่าไปเชื่อเชื่อเขา
หนูก็เลยบอกว่าถ้าไม้จากความใหญ่นี่ไม่ใช่ชินบัญชร
อันนี้ชินบัญชรแน่นอน
ใช่พี่ให้หนูไปต้น
ไอตัวที่เขาเรียกอันใหม่อ่ะที่เขาไปเถียงกันที่ไอ้น้องดีมันเถียงอ่ะอันนั้นอันนั้นไม่ใช่นั่นหน้าหวานอะไรเขาไม่มีชินบัญชรมีตัวเดียวคือตัวนี้
อ่า
แล้วคนคือเราไม่ได้โฆษณาอันนี้ไม้เก่าแก่
ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ให้พี่พรด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุข โอเคนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โชคดีนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวนบอนสีที่อำเภอไทรม้าจังหวัดนนทบุรี สวยงามมากค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ โชคดีค่ะ